นี่ดีครัวเขา
อ้าวมาถึงแล้วนะนี่
บ่ครับตรงนี้ จอดจอดนี่ครับ
ค่ายมวยของจอมโหดนะครับ
ถึงแล้วถึงที่จุดหมายอย่างปลายทางเวียนัเดี๋ยวมันเจอแท้ว่าที่บอกแกก็อ้วนเดี๋ยวมันเจอเวียนแท้
ถึงแล้วครับถึงแล้วคร บ มา
ไม่รีบเยอะเลย เอาเดี๋ยวไม่ดี
เออ มาเยี่ยมค่ายจอมโหดนะครับเนี่ย ฮะเสียร้องนะครับ ครับผม
ครับ
ถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ฝากไปหาฝากไปหาคุณครูนะมึงบ่
อ่าก็มาถึงแล้วนะครับผมอ่าสวัสดีครับจอมโหด
ครับสวัสดีครับ
ครับผมจอมโหดโอ้กำลังดังไฟตัวนี้
ดังไฟก่อนครับ คนดังคนดัง
คนดังคนดังไฟนี่นี่
ดังไฟดังไฟเดี๋ยวอ้วนมึงโดนแน่โดนได้เว้นแน่ ลงน้ำจะดูได้ปะ อ่ะได้ปะลงน้ำได้ปะ
ได้
เอ้ย
เออได้เลย
เอ้
มึงก็ไม่ตอบว่าบ่ได้เนาะมึงก็ไม่เก่งใจมันเลยเนาะ
ย เออ
ได้ปะนี่แม่
เอาสองเตาเลยบ่อาจารย์หรือ
โอ้ย
สองเตาเลยก็ได้ครับ
เตาเดียว
ต้องเต่ารถย่างย่างน้ำเนาะจานเนาะ
อย่างนะ พวกมาที่ดังกระสร้างนะ
ครับ
ช่วยกินเอา ผมมีเงินจอบหมด
จอมโหดเมียไปพกเงินเด้อ
ตัวหมดตัวเมียให้พวกเป็นแบบอ่าเคยนั่นไงเรียกว่าเล็บ
เลี้ยว
อ๋อ
อันนี้ชื่อตอนมวยชื่ออะไรครับ
พวกแบบระบบเติมเงินอย่างเดียวอะ
ฮะเองชื่อตอนมวยชื่ออะไร
ดูวิชาดังไฟของ
ยาแล้วดิ
เพื่อนรักคนโตแล้วนี่
จอมโหดนะครับเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
อันนี้ต้องใช้ยางแม่นไปตัดรองเท้าลูกน้องมาบ่น้อยเนาะ
พยัคฆ์พยัคฆ์ลากแดน
นี่ยางพวกตัวนี้
อ่ะโอ้ยางยางแผ่นเลยเนาะ
บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่
พยัคฆ์ยังวะ โอ้หลังพักครับจานเว้น
ครับพักโอ้สุดๆ
เดี๋ยวเจ้าอยากสวยกินดูบอกวันมึงเจอแท้ มึงหวานเจี๊ยบบอกวัน
เจอแท้ไอ้อ้วนมึง เจอแท้หวานเจี๊ยบ
มันกินเนื้อครับมันกินกินเนื้อครับละโลเนาะ
ข้าวหมกเงี้ยกินเสียบ
เออกินหาโลนี่บ่มันกินได้ผู้เดียวแล้ว
เอาจังมัน
โอ้แต่เสียบเลยว่ะ
โอ้
มือเสียนเว้ย
เออ
หุ่นเหรอ
เนื้อมันเหลืองหน่อย
อืมมันเหลือง
เอ้ยตอนละคำพอดีละข่อยสี่ตอนสี่คำเบิดเกลี้ยงละ
ว้า
อยากเอาไหมหลุดพระเจ้า
โอ้
ข่อยอิ่มเลย
อะไรก็เจ๊อะไรก็
ว่าบาดอย่างกันสี่กับตอนละคำพอดีละเออ
โอ้ ตอนละคำ
เออสี่ตอนกับสี่คำโอ้ยข่อยอิ่มแล้วข่อยกับเมียหรอกย่างไหมหลุดพระเจ้า
อ่ะ
เดี๋ยวเจ๊แจ๊คใส่จุยน้องมันกินได้บ้านนี่
อืม
โอเค
เอาอม โอ้ย
เป้าให้บ่เป้าให้บ่
เอาเป่าไปวนนะเป่าไป วนเลยเร็ว เสียมมือบนหมากเสียบไป
บ่เค็มดอกผมก็มักพอดีหรอก
เก็บบ่ เอาลองมือเลย
ผมก็มักพอดี
ลองมือหมากเสียบบ่
ไปโอ้มันก็ไม่ฉีดดีเลยสิ
เอาบ่แม่นอันนี้แม่
เอา
เนี่ย
หมักขี้เต้าซื้อ
มันติดอันนี้ติดติดไอ้ดำๆนี่ไหม
เสียไปหมักไปไหน
อืม ครับ
เสียบ่
เข้ม
เยี่ยมบ่
อืม
เยี่ยม บักอยู่ เจ็บบ่
เข้มมาแต่พอดี
บอสผมก็ต้องฉีดเช็ดแก้วครับ
เดี๋ยวคนเลยเพื่อนเนาะ
อาจารย์ครับอาจารย์
มาทานครับ
โอ้
กินเสร็จแล้วจะลงนวมนะครับระหว่างอ้วน
มาทาน ครับ
อ้วนโคราชกับแว่นโคราชวันนี้ศึก
อ่าปะทะกันหน่อยครับ
สายเลือดนะครับ
นี่คือใหญ่เลยวะ
มันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ใจ
หัวใจใหญ่กว่าตับเนาะบางทีตัวใหญ่ใจบ่ใหญ่ก็มีเด้อ
โอ้บอสคือบองสั้นมันคือว่าตัวใจหน่อยมาน่วง
มันคนละเชื่องกันเพื่อนเออ
เออกูเสียมึงอยู่
มึงเชื่อเพื่อนมึงเชื่อเพื่อนปะ
เออกูเสียมึง
เออ โอ้ถอดเสื้อเลยเนาะเอาแท้ปะเนี่ย
กูห่วง
โอ้วันจะลอง
ล่างพักให้เรียบร้อย
นี่จอมโหดก็ถอดเสื้อโอ้เอาแท้ตัวเนี่ย
เอาแท้ครับเอาแท้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เอาแท้
เอามีดบางไหมนะอุ้มปากกาได้ผม
โอ้มันร้อนครับมันร้อน
เอามีดแล้วเอามีดแล้ว
นี่ครับบรรยากาศที่ค่ายมวย
เอาแว่น
จอมโหดครับ
ไปข้างหน้าหน่อยไปข้างหน้าเลยเซียนแว่นไปดูข้างหน้าหน่อยคนไหนยังไม่เรียนมวยไปไปไปดูเลย
ครับผม เดี๋ยวพาไปดูคนไหนอยากมาเรียนมวยก็ inbox ไปที่ทางเพจ
ทางเพจจอมโหดครับ
จอมโหดใช่ไหมครับจอมโหดอ่ะฝากเพจหน่อย
ใช่ครับผมค่ายมวยอ่าค่ายมวยจอมโหดออโต้มวยไทยนะครับเข้าไปดูได้เลยครับผมหรือเข้ามาติดต่อได้เลยครับ
ครับผม ครับ
หรือใครอยากอ่าจะมาที่ค่ายมวยก็เอ่อที่เฉลิมพระเกียรติยี่สิบแปดนะครับ
แล้วก็
ครับผม
หรือค้นหาใน Google Map ได้ค่ายมวยจอมโหดออโต้วันนะครับ
ครับ
ตาม Google Map มาได้เลยครับ
ครับผมมีมีช่องทางเดียวใช่ไหมที่ติดต่อค่ายมวยจอมโหดได้เนี่ย
มีสองช่องทางมีทางเอ่อเพจเอ่อทางเพจแล้วก็เอ่อทาง
ทางพระอาจารย์กับทาง
Facebook
ครับผม
Facebook หลักก็คือจอมโหดออโต้วัน
ครับ
แล้วก็ทางเพจก็ค่ายมวยจอมโหดออโต้มวยไทยครับผมครับ
แฟนเพจเนาะ แล้วทาง TikTok นี่ทำยังครับทาง TikTok
TikTok มีครับมีครับมีมี
ติดตามจอมโหดได้ทาง TikTok ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษครับ
อ่าเข้า ภาษาภาษาน่าจะเป็นภาษาเดี๋ยวเบิ่งก่อน
อ่ะให้ไปดูบรรยากาศของเซียนแว่นข้างหน้าเลย
ให้ไปดูบรรยากาศนะครับนี่ครับ
TikTok TikTok ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวเบิ่งก่อนแป๊บนึง
TikTok ครับ TikTok
TikTok เป็นภาษาภาษาไทยครับจอมโหดออโต้อาวันนะครับ
นี่นะครับเข้าไปติดตามจอมโหดได้นะครับนี่สำหรับแฟนคลับ
นะครับแล้วก็
เอฟ ซี จอมโหดและแฟนคลับเอฟซี
อิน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 สตาแกรมก็เป็นจอมโหดออโต้มวยไทยใช่
ครับผมติดตามได้ทุกช่องทางนะครับ
ครับ
ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศ โอ้นี่ก็มีเมนู
เพิ่นก็บ่ค่อยพูดว่าอาจารย์
ซอยจุนะครับนี่
ลูกกำลังทำเกลียว
ทางทำเจียวนี่ย่างก็สุกแล้วนะครับมีทั้งสุกทั้ง
ไอ้อะไรกินไปเลยเอาไม้ลูกไปลูกไปรวดรวด
ทั้งสดนะครับ โอ้ข้าวคั่วได้ที่แล้วเนาะเพื่อนเนาะ
ได้นะครับได้นะครับ
เออได้แล้วครับข้าวคั่ว
ผมเป็นคนถ่ายคลิปไปเดี๋ยวเดี๋ยวดึงดึงเข้ากันเลย
นี่นะครับ บรรยากาศที่ค่ายก็มาเที่ยวค่ายจอมโหดนะครับนี่ ก็มี เวทีมวยสำหรับใครที่อยากจะมาเรียนมวยฝึกมวยก็แถวๆเฉลิมพระเกียรตินะครับนี่ อู้ นี่บรรยากาศหน้าค่ายนะครับนี่ที่ถนนเลยนะครับ นี่เฉลิมพระเกียรติยี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับ ค่ายมวยจอมโหดนะ นี่
โอ้ สวย
เมียเจ้านี่คู่แท้คู่ปลอมถามอีหลี
เอาคู่แท้ตัวโอ้ยหน่อย
คู่ปลอมเป็นยังไงวะ
อ๋อไอ้คู่ปลอมกับคู่อัตราจ้างไงแต่คู่แท้กับคู่จุแล้ว
เออ อ๋อ อ๋อ
เออ
คู่ปลอมคู่ปลอม
เออ
อืมไงว่าบ่กินซุป
ลองเบิ่ง
นี่คือว่าตับนี่แว่นจำไปเลยถ้าสมมติตับบ่ตับบ่สดเนี่ยครับหยิบปุ๊บมันสิเหลวนี่คือว่าตับสดครับ
อืม มันจะปูดออกใช่ไหม
แมนพูดแล้วก็เละ
เอ้ยไอเดี๋ยว
โอ้ตับซอยจุนะครับกำลังซอย
ไอ
คือตับ
พี่ออยให้คุณพี่มาสอนเลย
นี่น้ำจิ้มอันนี้เขาเรียกคาเขียงนะบอกอ้วนอ้วนมาคาเขียงหน่อย
เพราะว่า ถ้าพี่ออยมาต้องพี่มันมาอยู่แล้ว
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวเวลาผัวมันมาเดี๋ยวผมจับเอง
คาเขียงคาเขียงครับ
โอ้มึง อันแล้วอันแล้ว อันนี้ครับ
เฮ้ย
แว่นเป็นคนบ่ค่อยมักกินเนี่ยแต่ว่าก็ถือว่ากินได้เล็กน้อย
ก็พอกินได้อยู่ครับ
แต่ว่าสิกินตับด้วยลายดีกว่า ว่าคือไปแซ่บบ่
สุดยอด
แก้วเป็นไงแก้วพัน
สุดยอดครับ อืม
อืม
อืม เออ
ก้อยไปเลยก้อยบ่
นี่ครับต้มนะครับต้ม
แม่น่ะกินก้อยบ่
บอบอบอพอแล้วแค่นั้นแหละเพื่อน
ว่าจะก้อยยังไงบ่
บอแค่นั้นแหละเอาแค่นั้นพอ
ก้อยเสือดิก้อยเสียเลยก้อยเสียกันเลย
นี่ต้มกับฝีมือวันฉลองนะครับนี่เชฟหลองนี่โอ้
ครับ
บ่ต่อยมวยก็อยู่ได้เด้อบ่ต้องไปต่อยดอก
ทำลาบทำก้อยเปิดร้านลาบก้อยขายดีกว่าเพื่อนดูละ
ครับกำลังก้อยครับ
ทำก้อยอีกบ่นี่
ครับเสื้อแม่นกินกันเลยจัดให้เพื่อน
โอ้เอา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  เออสดๆครับอันนี้ก้อยเนาะวันหลอง
ละ
ลูกโดด
นี
ก้อยครับนี่จอ่มโหดวันฉลองนะครับ
เลือดเลือด
โอ้ผักสดๆครับเนี่ย ซอยจุ
เอาได้ไหม
มาค่ายพยัคฆ์ก็ต้องมีอย่างนี้แหละครับ
มีต้มครับต้มแซ่บต้มขมนะครับนี่
เสือก็ต้องกินเนื้อ
บรรยากาศที่ค่ายมวยจอมโหดนะครับ
ครับเอานี้ผมมันหนักคนละครึ่งสามมัน
โอ้น่ะโอ้น่ะ ถอดเสื้อใส่กันเลยทีนี้เอา เอา เอาที่นี่ เอ้ยไอ้นี่โยกใส่กันเลยทีนี่เอาเอาละเอาละเอาละโยกใส่กันเลย
เอาวัดดูบ่ทำทำสีดเด้อสีดทำเด้อเดี๋ยว
ฉีดไข่หรือฉีดหำมาดีๆ
เดี๋ยว
ใครให้ใหญ่
เอาคลิปนี้ไปลงเดียวให้
ครับ
ครับ
วันนี้ก็มาเที่ยวค่ายจอมโหดออโต้มวยไทยนะครับ นี่นะครับแต่ก่อนก็เคยห้ำหันกันมาโอ้โหถือว่าบนเวทีถือว่าซัดกัน
สัตว์สัตว์ปาบอกได้เร็วเสียง
ซัดกันแทบแบบโอ้เลือดตกยางออกแบบไม่มีใครยอมใครนะเนี่ย คำว่าวันฉลองกับคำว่าจอมโหดนี่ไม่ธรรมดานะครับโอ้โหสมัยก่อนนี่ลุมพินีนี่
พี่ไม่รักผมผมเสียมวยน้ำคืนแว่นให้มาสองหมื่นก็หมด
วันนี้ก็ มีซอยจุเมนูซอยจุเมเมนูเอ่อ
พี่มาทวงผมอีกแล้ว ผมไม่รักพี่หนุ่มแล้ว
ก้อยครับลาบเลือดนะครับโอ้โหรอยเลือดนะครับ
เดี๋ยวอ่ะบอกพี่หนุ่มเลย ผมไม่รักพี่แล้วเนาะ
นี่นะครับจอมโหดนะครับ
ทำไมเงินเชื่อหมื่นเดียวมาทวงจังพี่หนุ่ม
ไม่เกี่ยวนักมวยก็นอนนักมวยรักโอ้โหคนรักพี่ดอกเลย
มึงรักพี่หรอกไหม ไอ้ที่หน้าเดี๋ยวไปหาเสียเจ
พี่หรือเพื่อนโต้งเอาดี
พี่ครับพี่ครับพี่
เกือบตบกู
ๆอ่าไหนบอกว่าเพื่อน
สัตว์และเกือบตบกู
รักพี่หลองมาก
นี่แหละคำว่าที่ผมเรียกชื่อว่าไอ้โต้งโต้งบางคนก็จะไปโยงใยว่า
สจโต้ง
ไปทะลึ่งคนนั้นคนนี้ไม่ใช่ครับ
เออเออนี่นี่แหละครับโต้งนะ
ครับนี่คือ
ตึบตึบไหมเอาดีๆตึบไหม
มึงอะตึ๊บ
นะไม่เต็มเท่าไหร่นะ
ฟัง โอ้ซื้อว่ะซื้อซื้อซื้อ
โอ้โห โอ้โห
อันนี้ซื้ออันนี้ตึ๊บเออซื้อแค่แสบ
นี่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 
นี่เนื้อย่างนะครับโอ้โห
โอ้สมิงแดงครับอันนี้สมิงแดงตามครับตามเอาแมน
สมิงดำครับพี่
สมิงแดง
อ๋อจะลงนวมมันนะว่าต่อยกูให้โดนนะ
ลาบอร่อยเลยว่ะ
งั้นกูท้องป่องนะ ผมจะลงนวมมันให้ดู
พี่ต่อย พี่ต่อยท้อง